วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เราทั้งหลายมาเข้าเฝ้าเพื่อถวายความนอบน้อมแด่พระศาสดาผู้ประเสริฐ ณ พระแท่นวัชระอาสน์อันประเสริฐนั้น และใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ณ พุทธคยา อันเป็นโพธิมนต์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแล้วสี่พระองค์ พระพุทธเจ้ากกุสันทะ พระพุทธเจ้าโกนาคมนะ พระพุทธเจ้ากัสสปะ และพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นสักยราชโคตมโคตค่ะ ขณะนี้ก็จะถวายความนอบน้อมด้วยการกล่าวในปฐมโพธิ โพธิ เอ่อ โทษนะคะ ปฐมพุทธวจนะของพระองค์ ซึ่งพระองค์ได้ตรัสนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อเนกาชาติสังสารังสันทาวิสังอนิพิสัง คาหะการังคเวสันโตทุกขาชาติปุณปุนัง คาหะการกติโตสีปุณเคหังนากาหาสี สับบาเทปาสุกาภคาคาหากูตังวิสังกตัง วิสังขารคตังจิตตังตัณหานังคายามัจฉคา พระบรมศาสดานั้นได้ตรัสว่าเมื่อเรายังไม่พบญาณได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสารอันเป็นอเนกชาติ แสวงหาอยู่ซึ่งนายช่างผู้สร้างเรือน คือตัณหาผู้สร้างภพ การเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ล่ำไป ดูก่อนนายช่าง ผู้ปลูกเรือน เรารู้จักเจ้าเสียแล้ว เจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป โครงเรือนทั้งหมดของเจ้า เราหักเสียแล้ว โครงเรือนในที่นี้ก็คือกิเลสสังปวง ยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้ว ยอดเรือนในที่นี้เราก็คงทราบนะคะ ก็คืออวิชชานั่นเอง จิตของเราถึงแล้ว ซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป มันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา คือพระนิพพาน การจะสิ้นไปแห่งตัณหาได้นั้น พระองค์ได้กระทำกิจเข้าถึงโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการค่ะ เราได้มาร่วมกันถวายเครื่องสักการะ อันมีฉัตรและผ้าไหมแพรพัน นี้เพื่อจะบูชาแด่พระพุทธเมตตาใช่ไหมเจ้าคะ ซึ่งนั้นก็คือการเข้าเฝ้าด้วยอามิสบูชาจะปรุงแต่งเพื่อการเข้าถึงโพธิปักขิยธรรม อันเป็นการดับภพและสิ้นภพค่ะ นี้ก็คือณโพธิมนต์อันประเสริฐที่เป็นถิ่นที่พระพุทธเจ้าถึงสี่พระองค์แล้วมาตรัสรู้ค่ะ ในขณะนี้ก็ได้ปิดอยู่เช่นเคยนะคะ ในช่วงหลังจะไม่สามารถได้เห็นอะไรได้ชัดเจนค่ะ ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงยกฉัตรคือวิมุตติอันเป็นอรหัตมรรคและเข้าถึงความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งโพธิญาณอันประเสริฐ ด้วยเสียงกล่าวพระพุทธเจ้าค่ะ